สวัสดีครับ กลับมาพบกับจ่า พิชัยกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จ่าจะมานำเสนอสุดยอดรถถังของสหราชอาณาจักร นั่นก็คือ เอฟ วี สี่ศูนย์สามสี่ Challenger สอง รถถัง Challenger สอง เป็นรถถังของสหราชอาณาจักร หากใครไม่ค่อยคุ้นหู จ่าจะขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับ สหราชอาณาจักรประกอบไปด้วย สี่ ประเทศ นั่นก็คือ ประเทศอังกฤษ ประเทศไอร์แลนด์เหนือ ประเทศสกอตแลนด์ และประเทศเวลส์นะครับ รถถัง Challenger สอง ใช้ปืนใหญ่แบบ แอล สามสิบ เอ หนึ่ง ห้าสิบห้า Caliber มีความแข็งแกร่งสูง ด้วยขนาดปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร อัตราการยิง ห้าถึงหก นัดต่อนาที ด้วยลำกล้องปืนหุ้มด้วยปลอกระบายความร้อน เหมือนกับรถถังรุ่นท็อปๆทั่วไป ปืนควบคุมด้วยระบบดิจิตอล บวกกับระบบกันสั่นแบบสองแกน ทำให้ตัวรถสามารถยิงเป้าหมายด้วยความแม่นยำ ในขณะที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ตัวป้อมปืนสามารถหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ภายใน แปด วินาทีเท่านั้น นอกจากนี้ ตัวปืนใหญ่ยังเป็นตัวท็อปไม่กี่แบบในโลก ที่ลำกล้องยังคงใช้เกลียวภายในอยู่ ส่วนหนึ่งเพื่อรองรับกระสุนแบบ High Explosive Scotch Head ซึ่งเป็นกระสุนเจาะเกราะ อานุภาพการทำลายล้างสูง และมีระยะยิงไกลถึง ห้า กิโลเมตร และตัวปืนยังรองรับกระสุนยูเรเนียมได้อีกด้วย ตัวรถถังสามารถบรรจุกระสุนได้ทั้งหมด ห้าสิบสอง นัด โดยตัวกระสุนจะเก็บแบบแยกประจุ และเก็บไว้ในห้องที่มีความแข็งแกร่งสูง เพื่อลดอัตราที่กระสุนจะระเบิดเมื่อได้รับความเสียหายจากฝ่ายตรงข้าม เพื่อความปลอดภัยของพลรถถัง ตัวรถถังมาพร้อมกับปืนกลร่วมแกนแบบ แอล เก้าสิบสี่ เอ หนึ่ง ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร อยู่ทางด้านซ้ายของตัวปืนหลัก พร้อมกับปืนบนป้อม อย่าง หนึ่งสามเจ็ด เอ สอง ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร พร้อมกระสุน สี่พันสองร้อย นัด สำหรับยิงอากาศยานระดับต่ำ หรือจะเปลี่ยนไปติดตั้งปืนกลแบบ เอ็ม สอง เอช บี หรือเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เดิมทีตัวรถถังจะใช้ระบบบรรจุแบบอัตโนมัติ แบบรถถังสมัยใหม่ทั่วๆไป แต่ได้มีการวิเคราะห์ระบบบรรจุแบบอัตโนมัติ มีความเสี่ยง และลดอัตราการอยู่รอดในสนามรบ โดยเฉพาะในกรณีที่ตัวระบบมีปัญหา ไม่สามารถใช้งานได้ ทำให้ต้องเสียเวลาซ่อมแซม ซึ่งอาจจะใช้เวลานาน มีความเสี่ยงที่จะถูกยิงในที่สุด สุดท้ายรถจึงเพิ่มพลบรรจุเข้ามาประจำอีกหนึ่งคนนะครับ ทำให้ตัวรถมีพลรถถังทั้งหมดสี่คน ผู้บังคับการ พลยิง พลขับ และพลบรรจุ ในห้องผู้บัญชาการที่อยู่ด้านขวาบนป้อมปืน จะมาพร้อมกับกล้องพาโนรามิกแบบ Sagem วี เอส ห้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ พร้อมกับเลเซอร์วัดระยะ ตัวห้องผู้บัญชาการ มาพร้อมกับกล้องเพอริสโคป แปด ตัวรอบห้อง เพื่อมุมมองในการตรวจการรบที่ครบ สามร้อยหกสิบ องศา ด้านในห้องของคนยิงที่อยู่ทางด้านซ้ายของตัวป้อม จะมาพร้อมกับกล้องเล็ง และสังเกตการแบบสร้างภาพด้วยความร้อน ที โอ จี เอส สอง และกล้องเล็งตรวจการแบบ ที ไอ ซี เอ็ม ตัวกล้องยังมีระบบวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ มีระยะเล็งตั้งแต่ สองร้อย เมตร ถึง สิบ กิโลเมตร และยังติดตั้งระบบมองกลางคืนมาด้วย ตัวรถแบบ Hunter Killer ลักษณะคือผู้บัญชาการและคนยิงจะเห็นภาพเป้าหมายบนจอตนเองพร้อมกัน โดยสามารถเลือกว่าจะให้ใครจัดการ จะให้พลยิงเป็นผู้จัดการเลยก็ได้ หรือตัวผู้บัญชาการก็สามารถทำได้เช่นกัน ในด้านของห้องคนขับ ซึ่งอยู่ทางด้านล่าง ตรงด้านหน้าของตัวรถ มาพร้อมกับกล้องสร้างภาพด้วยความร้อนแบบ พี ดี พี กล้องมองหน้ารถและกล้องมองหลัง ทำให้ตัวรถสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งกล้องเล็งทั้งหมดต่างออกแบบมาให้เป็นมิตรกับผู้ใช้งานทุกสถานการณ์ ตัวรถถังยังมาพร้อมกับเกราะป้องกันแบบ Chobham Armor รุ่นที่สอง ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในโลก เกราะด้านหน้าของตัวรถนั้นออกแบบให้ลาดเอียง ตัวเกราะมีความแข็งแกร่ง แต่มีน้ำหนักน้อยกว่าเมื่อเทียบกับเกราะรุ่นอื่น ส่วนผสมของมันเป็นความลับสุดยอด แต่ที่แน่ๆ มันมีส่วนผสมของวัสดุที่แข็งแกร่ง ที่ทนพลังอำนาจของการทำลายล้างของกระสุนรถถังของฝ่ายตรงข้ามมากกว่าสองชนิด ตัวเกราะออกแบบให้พลในรถปลอดภัยสูงสุดจากฝ่ายรถถังตรงข้าม ตัวรถยังใช้ระบบ Solid State Electric Drive ควบคุมการหมุนของป้อมปืน และตัวลำกล้องเพื่อลดความเสี่ยงจากระบบไฮดรอลิกในป้อมปืนอีกด้วย ตัวรถยังสามารถติดเกราะ อี อาร์ เอ เพิ่มเติม และตะแกรงสำหรับเอาไว้กัน อาร์ พี จี โดยเฉพาะ ตัวรถออกแบบเพื่อรักษาสภาวะสงครามแบบนิวเคลียร์เคมีชีวะแบบรถถังรุ่นทั่วๆไป Challenger สอง มาพร้อมกับท่อปล่อยระเบิดควันแบบควบคุมด้วยไฟฟ้าขนาด แปดสิบ มิลลิเมตร แบบ ไอ แปด สิบ ท่อยิง ข้างหน้าป้อมข้างละ ห้า ท่อยิง สำหรับปล่อยระเบิดควันอำพรางตัว เมื่อถูกเลเซอร์อีกฝ่ายยิงเข้ามา นอกจากนี้ ตัวรถถังยังสามารถปล่อยควันอำพรางตัว โดยการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง เข้าตัวท่อไอเสียของรถ เพื่อทำการสร้างม่านควันดำ อำพรางตัวได้อีกด้วย และยังสามารถติดท่อยิงระเบิดควัน เพื่ออำพรางตัวและต่อต้านตัวรถจากคลื่นอินฟราเรดได้อีก ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์แบบ เพอร์กิน ซี วี สิบสอง ขนาด สิบสอง ลูกสูบ ให้กำลัง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ระบายความร้อนด้วยอากาศ และเครื่องยนต์สำรองแบบ ดาวิดบราวน์ ที เอ็น ห้าสิบสี่ สำหรับใช้ในกรณีเครื่องยนต์หลักเสียหาย หรือปิดเครื่องยนต์หลัก ตัวรถสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถมี หก เกียร์เดินหน้า สอง เกียร์ถอยหลัง มาพร้อมกับถังน้ำมัน หนึ่งพันหกร้อย ลิตร สามารถวิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยห้าสิบ กิโล และ ห้าร้อยห้าสิบ กิโล เมื่อติดตั้งถังน้ำมันภายนอก เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรถถัง Challenger สอง คันนี้ เพื่อนๆคิดว่าพอจะไหวกับ Leopard สอง เอ เจ็ด ไหม สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับ